บุคลากรในอุตสาหกรรมการเงินในยุคใหม่เนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวเองยังไง สมมุติว่าตอนนี้ครับเรากำลังอาจจะมีเด็กที่จะจบ
อือฮึ
ในเรื่องของสาขาทางการเงินภาควิชาการเงินจากคณะต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆ หรืออาจจะมีคนจำนวนมากที่บอกว่ากำลังสนใจอยากจะก้าวเข้ามาเป็นบุคลากรในอุตสาหกรรมการเงินในยุคปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
เขาจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไง ที่จะทำให้วันหนึ่งเขาจะประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณวิโรจน์อย่างนี้ครับ
ผมคิดว่าประเด็นแรกเลยนะครับก็ต้องกลับไปเช็คตัวเราเองว่าเรามี passion ในเรื่องของการทำงานในอุตสาหกรรมไหน อันนี้เป็นตัวเช็คที่ดีที่สุด
อืม
คือผมมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ปิงก็คือเราจะทำได้ดีทำงานชิ้นนี้ได้ดีก็ต่อเมื่อเรารักงานนี้แบบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม
passion เนี่ยมันจะเป็นตัว drive คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมีการพัฒนาตัวเราเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุด คือ database ในตัวเนี่ยมันต้องเอาเข้ามาเรื่อยๆนะโลกมันหมุนตัวเราก็ต้องหมุนจริงๆแล้วตัวเราอาจจะต้องหมุนให้เร็วกว่าโลกด้วยซ้ำไปเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยตัว
อืม
database เนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยมันเยอะซะจนแบบผมคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยอ่านข้อมูลวันหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอาจจะถึงเป็น
อืม
สองถึงสาม ปีนะถึงจะอ่านหมดข้อมูลหนึ่งวันนะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยการที่พัฒนาตัวเราเองขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มศักยภาพทั้งในเรื่องของเชิงความรู้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเชิงคุณภาพในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณสมบัตินะซึ่งมันอาจจะบางวิชาชีพเขาจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะไฟ
อืม ข้อมูล อืม อืม
license นะครับอย่างสมมติผู้ติดต่อกับผู้ลงทุนก็ต้องมี
อืม
ไอ ซี license นะครับผู้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประกันก็ต้องมีใบอนุญาตรวมถึงอย่างนักวิเคราะห์ก็ต้องมี ซี เอฟ เอ ผู้จัดการกองทุนก็ต้องมีแล้วก็เช่นกันนะอย่างนักวางแผนทางการเงินเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันก็อยู่ในเทรนด์ที่ทั่วโลกก็มาแนวนี้หมดนะครับคนเราต้องการแบบ
อืม
solution ที่ชัดเจนและสามารถทำได้นะครับมีแผนที่ให้เขาเดินนะครับนอกจากจะเสนอขาย
อืม
Product เป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัว license เนี่ยก็จะเป็นเป็นตัวองค์ประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือต้องมี passion แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเติมองค์ความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเอาเองขึ้นนะครับแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะต้องเติมความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นคือตัวเราเองอะเก่งอะคนก็ต้องเชื่อถือเราระดับหนึ่งแล้วแต่อะไรก็ตามที่มันเป็นที่ยอมรับของสังคมที่ยอมรับมันไม่ใช่สังคมธรรมดานะอาจารย์ต้องเป็นสังคมที่เป็นแบบ
อืม
international แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองไทยอะไรก็ตามที่ต้องทำตามกฎหมายอันนั้นต้องทำตามโดยปริยายนะครับแต่บางเรื่องกฎหมายเมืองไทยก็อาจจะไม่ได้ cover ซะทีเดียวผมยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนเนี้ยในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินการเป็นนักวางแผนการทำ financial advisor พวกนี้เนี่ยบางอย่างกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องมี license แต่ในเชิงของความน่าเชื่อถือของระดับ global เนี่ย international standard เนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะสามารถให้คำแนะนำหรือว่าเรื่องของการวางแผนทางการเงินในองค์รวมก็ดีหรือเป็นการวางแผนเฉพาะด้านเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมีการเขาเรียกว่า
อืม
test ระดับองค์ความรู้นอกจาก test แล้วเนี่ยก็ควรจะมีประสบการณ์ในสิ่งที่เกี่ยวข้องอันนี้ผมคิดว่าเป็นองค์ประกอบหลักๆเลยนะครับในการที่จะ drive ตัวเราเองกับอีกหนึ่งมุมครับอาจารย์ปิงก็คือ บางอย่างเนี่ยเราทำงานด้านนี้มาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองเฉพาะด้านตัวเงินอย่างเดียว สิ่งสำคัญที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยผลักตัวเราเองขึ้นมาอีกก็คือ เราไม่ได้ไปจับกลุ่มเฉพาะเฮ้ยคนเนี้ยลูกค้าเราคนเนี้ยเราทำแล้วเราจะได้เงิน เราทำแล้วเราจะได้ประโยชน์กับตัว บางทีในองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยแล้วเราพยายามที่จะช่วยเหลือคนรอบด้านนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้เราทำแล้วมันเกิดความภาคภูมิใจ มากกว่าแบบเอ้ยเราทำงานในองค์กรเนี้ยผมอยู่องค์กรผมอาจารย์ ก็มี เค พี ไอ เราไม่ได้แค่ภาคภูมิใจเฉพาะบรรลุเป้าหมายตาม เค พี ไอ เสร็จแล้วก็เออโอเค ปีนี้ success บอกมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่องในสังคมรอบด้านนี่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะบางทีการที่อย่างผมก็ได้มีโอกาสโชคดีได้เจอกับอาจารย์ปิง เราเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยเราก็ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องต้องได้ค่าชั่วโมงค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งสำคัญคือมันได้เหมือนได้สร้างคน สร้างคนไม่เท่าไหร่คือเราได้สร้างเขาเรียกว่าจุดประกาย แนวคิดว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะมีความมั่นคงทางการเงินทำยังไงเราถึงจะมีความสามารถในการอยู่รอดได้ไปจนบั้นปลายชีวิตทำอย่างไรคนรอบข้างเราจะได้เติบโตไปด้วยกัน ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
แปลว่าถ้าผมสรุปอย่างนี้ครับแปลว่าจริงๆอันดับแรกเลยเนี่ยความสำเร็จในวิชาชีพมันจะเกิดขึ้นได้เราต้องมีความรักเรามี passion ก่อนเพราะพอเรามีความรักเรามี passion นะครับให้เราทำอะไรซ้ำๆให้เราขยันยังไงเราก็อยากขยันถูกไหมครับเหมือนกับเรารักผู้หญิงอยู่คนนึงเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากความรักเนี่ยโอ้โหรถจะติดยังไงเราก็สามารถที่จะตื่นแต่เช้าไปรับเขาได้ตอนเย็นเราก็สามารถที่จะฝ่ารถติดไปส่งเขาได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเริ่มจากความรัก
ถูก <laughs> ถูกต้อง
passion ก่อนอ่าพอเรามีความรักเรามี
ถูกต้อง
passion แล้วคราวนี้เราก็ต้องมีความขยันถูกไหมครับพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยหาความรู้เข้ามาในตัวเองตลอดเวลาซึ่งความรู้ที่หาเข้ามาฟังจากคุณวิโรจน์ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นความรู้แล้วก็ตอบโจทย์กับทางภาครัฐด้วยว่าภาครัฐเขาอาจจะกำหนดนะว่าคุณจะทำงานแบบเนี้ยอ่าเช่นอยู่ในอุตสาหกรรมการเงินคุณอยากจะไปแนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์คุณต้องมีไอ
อือฮึ ครับ
ซี คุณอยากจะแนะนำชี้ช่องในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงคุณก็ต้องเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าประกันชีวิตกับทางคปภ.ถูกไหมครับต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานของภาครัฐแต่ทีเนี้ยต่อให้เรามีความรักเรามีความขยันเรามีไอ้เจ้าตัวใบอนุญาตที่ทางภาครัฐกำหนดแล้วแต่จริงๆก็ยังมีคนที่เป็นแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะโดดเด่นขึ้นมา
ถูก ครับ
outstanding ขึ้นมาเราก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่าที่ภาครัฐกำหนดถูกไหมครับซึ่งไอ้เหนือกว่าที่ภาครัฐกำหนดเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกวุฒิวิชาชีพต่างๆถูกไหมครับเป็น
ครับ
certificate ต่างๆซึ่งมันก็จะทำให้เรามีความโดดเด่นทำให้ลูกค้าผู้รับคำปรึกษาของเราเชื่อได้ว่าเนี่ยเขาสามารถฝากชีวิตของเขาทั้งชีวิตไว้กับนักวางแผนการเงินคนนี้ได้
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมครับประมาณอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ